สวัสดีครับ พบกับเราอีกครั้งสำหรับ New Normal Review หมวกกันน็อกพร้อมเปิดขายในช่อง HELMETGARAGE Thailand นะครับ โอเค เราต้องขอบอกก่อนว่าคลิปที่แล้วอ่ะเราอาจจะตื่นเต้นแล้วมีอะไรที่พูดผิดผิดถูกถูกต้องกราบขออภัยลูกค้านะครับ แล้วก็เราเนี่ยจะแก้ไขในคลิปให้เลย ว่าในเรื่องของราคา ในเรื่องของเอ่อบริบทต่างๆที่เราได้พูดผิดไป เราจะใส่เป็นตัวอักษรไว้ให้ลูกค้าก็ดูเอานะครับ ติชมได้นะ วันนี้เรารีวิว สี่ ใบนะครับ เน้นโทนสีให้เป็นสีเหลือง จริงๆเนี่ย ตรงนี้มันเป็นคอลเลกชันของ Soleluna นะครับ มันเป็น replica ที่อยู่ในสนามของวาเลนติโนเขานะฮะ ส่วนตัวชอบ ชอบมาก แต่มีที่ชอบมากกว่านี้อีกนะครับ เปิดขายทุกใบรวมถึงเจ้าใบนี้ด้วย แต่ใบเนี้ยทีเด็ด เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง นี่ใบแรกของเราจะเป็น Soleluna ปี สองพันสิบหก นะครับ มันเป็น Soleluna ปี สองพันสิบหก สิบเจ็ด นะ ชื่อเขาลอซี่เนี่ยจะเปลี่ยน Soleluna ทีนึงก็ สอง ปีเปลี่ยนทีนึง แต่เนี่ยเข้าปีที่ สาม แล้ว ของโซเลปี สิบแปด ยังไม่เปลี่ยนสักที เดี๋ยวรอมันจะมีมาอีกนะครับ ใบแรกเนี่ย Soleluna ปี สองพันสิบหก ใบนี้เป็นหมวกไซส์ เอ็ม แอล นะครับ อุปกรณ์ Full Box ให้มายังไงเราให้มากกว่าในกล่องอีก เนื่องจากเราแถมสปอยเลอร์ตัวนี้ให้ไปด้วยนะครับ เป็นสปอยเลอร์แต่งที่สีเข้ากับตัวหมวกนะฮะ แล้วก็มีน็อตทองแต่ว่าน็อตตัวนี้มันเป็นแค่สแตนเลสเฉยๆ ไม่ใช่โปรโบนะครับ แต่สามารถใช้งานได้เหมือนกันและสวยงามได้ใกล้เคียงกันคล้ายกัน แล้วก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ ใบนี้จะมีตำหนิอยู่ โอเค declare สภาพใบนี้ก่อน ใบนี้มากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีตำหนิอยู่ diameter ไม่ถึง หนึ่ง มิลน่ะ มีอยู่ หนึ่งจุด สองจุด สามจุด สี่จุดนะครับ เป็นรอย จริงๆ จริงๆ ตรงเนี้ย ผมจะเรียกมันว่ารอยตามการใช้งานครับ เพราะหมวกไม่เคยหล่นนะฮะ โอเค แล้วก็มีตรงนี้หน่อยนึง นิดเดียวครับ เป็นเหมือนโดนสะเก็ดหิน เหมือน เหมือนพวกขี่ slick นี่แหละ หมวกที่ไม่ wrap มันก็จะมีรอยตามการใช้งานอย่างนี้ ถ้าหมวกที่ wrap อ่ะ มันจะไม่มี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อืม คร่าวๆ เราดูแลว สีไม่ซีดนะครับ สีสดเหมือนเดิม ช่องลมไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ไม่มีริ้วรอยที่ช่องลมนะครับ ชิลใช้งานได้ปกตินะครับ สามารถเปิดค้างได้ อาการชิลที่เปิดค้างไม่ได้ ไม่ใช่พังครับ อะไหล่ของชิลตัวนี้ผลิตมาหน้าวัสดุเนี่ยเราไม่แน่เราไม่แน่ใจที่ชัดเจนนะครับว่าเป็นวัสดุแมกนีเซียมไหม แต่มันมีการสึกนะครับ ชิลปกติแล้ว อย่างที่เคยบอกในคลิปที่แล้วก็คือหมวกหมวกเอ่อ เอ จี วี Pista ครับ เป็นหมวก Racing Only นะครับ for race use only อะไรประมาณนี้ครับ ที่มันมีความหมายว่าใช้ในการแข่งขันเท่านั้นเนี่ย เขาไม่ได้ออกแบบให้คุณเปิดชิลขี่ เขาไม่ได้ออกแบบให้คุณเปิดชิลขี่แบบนี้ เขาให้คุณปิดชิลขี่ เพราะฉะนั้น support ของเขา มันจะ support ในเรื่องของ aerodynamic ซะส่วนใหญ่ แต่ในแง่ของการใช้งานนะครับ หมวก เอ จี วี เนี่ยเอ้ย หมวก เอ จี วี Pista เนี่ย เนี่ย มันไม่ได้ให้ขี่แบบนี้ มันให้คุณขี่แบบนี้ แล้วหมวกมันจะอยู่ในลักษณะนี้ อ่า หมวกอยู่ในลักษณะนี้ มุมมองของหมวก มันจะดูแคบครับ แต่จริงๆอ่ะโคตรกว้าง ถ้าคุณอยู่ในตำแหน่งที่เขาออกแบบมา อย่างเงี้ย พอคุณหัน เนี่ย หันอย่างนี้ นี่ครับ เอ จี วี เขาเป็นแบบนี้นะ เรื่องของการใช้งาน เรื่องของมุมมอง เรื่องของ เอ่อ ปัญหาต่างๆที่บางท่านยังไม่ทราบว่าจริงๆแล้วควรจะใช้งานยังไง ติดต่อมาที่ผมได้เลย ติดต่อโดยตรงมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ไว้ให้ หรือ inbox มาที่เพจครับ เดี๋ยวเราช่วยแก้ไขปัญหา บางจุดให้ อันนี้ เอ็ม แอล นะ หมวกเป็นไซส์ เอ็ม แอล เป็น Euro Spec นะครับ ตำหนิเดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ด้านล่าง โอเค แล้วก็ ใบต่อไป ขออนุญาตวางตรงนี้แล้วกันนะ ใบต่อไป โอเค ไหนๆก็อยู่ที่โซเลปีสิบหกละ เราก็มาปีสิบหกอีกใบหนึ่ง เดี๋ยวเราขอส่องดูตำหนิก่อน อืม ใบนี้อุปกรณ์ full box เช่นกันนะครับ ครบกล่องให้มายังไงให้มาอย่างนั้น ตัวนี้ใบนี้ไม่มีของแต่งแถมไปนะครับ ของแต่งใบนี้เนี่ยที่เห็นเนี่ยเบิกใหม่นะครับ เป็นของแต่งที่เราอยากจะโปรให้ลูกค้า อยากจะจัดโปรอยากจะแถมให้ลูกค้า ไม่ใช่ว่าเป็นของมือสองมาใส่ให้ของมือหนึ่งครับ ใบนี้เป็นของเดิม เอ่อโทษนะครับ ใบนี้ ของเดิมก็มีให้ด้วยนะ เราถึงกล้าพูดได้ว่าเราแถมให้คุณ แล้วก็มาถึงใบนี้โอเค ใบนี้เป็นหมวก เอ ซี Spec Size M นะครับ รอบหัว ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด นะครับ เท่าที่เราดูตำหนิใบนี้แล้ว มันไม่มีนะ เท่าที่เราดูมันไม่มีอ๋อ มีสายดูดน้ำนะแต่เราไม่ได้ใส่ เราไม่ได้ใส่ อยู่ในกล่องนะครับเดี๋ยวเราใส่ไว้ให้ อุปกรณ์ full box นวมในนะครับทุกใบที่เห็นอยู่คืออบฆ่าเชื้อ ฆ่าเชื้อกลิ่นไม่พึงประสงค์ เอ่อฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะครับกลิ่นไม่พึงประสงค์เราจัดการให้แล้วแล้วก็ฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า รับรองว่าซื้อหมวกกับเราปลอดภัยแน่นอน นะฮะ แล้วก็ อย่างใบเนี้ย อืมกลิ่นโอเคเลยอ่ะ อืม กว่าจะเปิดขายได้แต่ละใบเนี่ย มันหลายขั้นตอนนะเราต้องดูแลให้ลูกค้าเราอยากให้ลูกค้า happy เราบางใบถ้ามันแบบว่ามีกลิ่นอับหรืออะไรเงี้ยเราก็ซักให้นะครับหรือบางใบเราก็ซักเสร็จแล้วนะครับนวมแห้งแล้วอะไรแล้วครับซักแล้วก็เรานวมเราไม่ตากแดดนะถ้าตากแดดแล้วมันจะเสื่อมสภาพนะครับเราก็จะใช้วิธีอบเอาอบเนี่ยมันจะทำให้นวมมันฟูขึ้นมานะครับ แล้วก็ต้องใช้น้ำยาในการอบด้วยนะไม่ใช่อบเฉยๆนะ สำหรับใบนี้สภาพมัน มัน perfect อ่ะ มันไม่มีอะไรอ่ะเออ ก็ไม่รู้จะ declare สภาพยังไงเอาเอางี้แล้วกันก็มากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกันสีเดิมนะครับ ไม่มีการเก็บสีหมวกเราทุกใบไม่มีการเก็บงาน สภาพดีนะครับสีสดสังเกตดูไม่ไม่แน่ใจว่าในกล้องสีมันจะสดหรือเปล่าแต่สีจริงคือสดมากนะครับ มันเป็นเหลืองที่มีเอกลักษณ์ของลอสซี่ครับ อืมช่องลมไร้รอยขีดข่วนนะครับไม่มีรอยหินดีดนะแล้วก็ ใช้งานได้ทุกจุดทุกใบครับหมวกมันต้องสมบูรณ์ถ้าออกจากมือเรา อืม อืม โอเค งั้นไปใบต่อไปเลย อ่ะทีนี้เอาใบนี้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 เป็น เอา จุกดูดน้ำด้านในตรงนี้มันถอดใส่ได้ครับแต่ส่วนมากถ้าจะใช้งานจริงๆเนี่ยก็ถอดเก็บไว้เพราะว่าใช้งานจริงๆถ้าไม่ได้ขี่ใน track เนี่ยเราก็คงจะไม่ได้ดูดน้ำหรอกแต่คนใน track คนที่ขี่ track ส่วนมากก็ เอ่อ run หนึ่งยี่สิบนาทีก็คงไม่หิวน้ำกันกลางทางหรอกมั้งเนาะเราก็ไม่ต้องใช้ก็ได้แต่ส่วนมากก็แต่ถ้าเป็นผมผมใช้นะ ผมใช้อย่างนี้ผมใช้แต่ผมไม่ต่อก็ผมว่าเอาไว้อย่างนี้แหละผมว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของ Pista จี พี อาร์ ดี ผมผมคิดว่ามัน มันก็ให้เอกลักษณ์ของมันอ่ะมันก็เอาไว้ก็ได้ โอเค ใบนี้เป็น Pista จี พี อาร์ Soleluna สองพันสิบแปด นะครับ เป็นหมวก mesh คาร์บอนสีด้านทั้งใบแต่ด้านของเขามันไม่ใช่ด้านแบบจืดชืดมันเป็นด้านเงานะครับมันเป็นแลกเกอร์ด้านนะครับ อืม สีเขาค่อนข้างโอเค เป็นหมวกมือหนึ่งป้ายห้อยนะครับ full box นะ ลูกค้าสนใจอยากได้ใบนี้ แต่ว่ายังมีใบเก่าอยู่ลูกค้าเอามา turn เลย ลูกค้าคุยกับเราได้เลยว่าอยาก turn แต่เราจะรับ turn ในราคาที่สามารถปล่อยออกได้ อย่างที่เราบอกครับ บางใบเราไม่ได้เก็งกำไรเพิ่มนะครับ เรารับมาในราคาที่เราขายออกนะครับ อยากให้ลูกค้าเข้าใจตรงนี้ลองเช็คราคาดู เอาราคาที่เป็นไปได้นะ ไม่เอาราคาที่แบบว่าราคาที่เป็นไปไม่ได้คุณซื้อมา สามหมื่นแปดพัน แต่คุณอยากจะมาขายให้เราในราคา สามหมื่นห้าพัน เราบอกเลยว่าถ้าเราเอาไปตั้งขาย สามหมื่นห้าพัน ขายไม่ออกเช่นกัน เพราะฉะนั้นเราจะเอาแต่ราคาที่เป็นไปได้นะครับ ใบนี้ Soleluna สองพันสิบแปด Full Box Size M ขนาดรอบศีรษะคือ ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด นะครับ มีเอกลักษณ์เป็น Sun and Moon นะครับ ด้านหลังจะมีเขียน Valentino Rossi นะครับ แล้วก็มีเบอร์ของเขา ใบนี้ถ้าใครเห็นใบจริงจะบอกว่าสีมันเด่นมาก สีด้านมันมีข้อดีก็คือ เวลาคุณเข้าเฟรม คุณสังเกตเลย เทียบเลย อุ้ย คุณเทียบได้เลย ใบเนี้ยกับใบเนี้ย พอเวลาคุณเข้าเฟรมอ่ะ สีด้านมันจะเด่นกว่า เพราะว่ามันไม่มีความเงาของแลกเกอร์ คุณลองดู ลองเปรียบเทียบดูเนี่ย เนี่ย คุณดู อ่า พอเวลาเข้าเฟรมใบเนี้ยเห็นแม่งโคตรชัด ใบเนี้ย มันก็เห็นชัดครับ แต่มันมีเงาสะท้อน มันเลยทำให้เราไม่ได้เห็นสัมผัสที่ texture ของเขาว่า texture เขามีอะไรบ้าง แต่มันก็สวยคนละแบบเนาะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละท่านด้วย แต่ส่วนตัวผมนะ ผมเก็บแต่หมวกสีด้าน ผมไม่เก็บหมวกสีเงา อืม สปอยเลอร์เป็นนวัตกรรมใหม่ของเขา เป็นสปอยเลอร์ของ จี พี อาร์ อาร์ นะครับ อืม น็อตเปลี่ยน อืม ตรงนี้โชว์ลายคาร์บอน มีลายเซ็นวาเลนติโนนะครับ อืม นวมในเป็นนวัตกรรม เป็นนวมในตัวนี้ยังเป็นนวัตกรรมของ จี พี อาร์ อยู่นะครับ ก็ใช้งานได้ดีเช่นกัน แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นรุ่นที่เป็นใหม่ล่าสุดในตอนนี้ ข้างในสามารถจะปรับอะไรได้อีกเยอะๆเลยนะ แต่ว่าตัวนี้ก็สามารถปรับได้เหมือนกัน แต่บางท่านไม่รู้ เอาเป็นว่าถ้าท่านไหนที่อยากปรับนวมด้านในหรือว่า up fitting หรือจะทำให้เอ่อ fitting มันกระชับมากขึ้น ติดต่อมาทางเพจเราครับ เดี๋ยวเราแนะนำให้ หรือไม่ก็ส่งหมวกมาที่เรา เดี๋ยวเราจัดการให้ ยิ่งเป็นลูกค้าเก่านี่เรายิ่ง เอ่อ ดูแล ดูแลดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ไม่ต้องห่วง ลูก ถ้าเป็นลูกค้าใหม่เราก็ดูแลดีนะครับ อืม โอเค ใบนี้จบแล้วนะ อันนี้เป็นมือหนึ่งป้ายห้อยนะ full box นะ เนี่ย ป้ายห้อย มือหนึ่งจากเราป้ายต้องห้อยทุกใบครับ นี่ นี่ โอเค แล้วก็ มาถึงตอนนี้มันจะไม่เกี่ยวกับ Soleluna แล้ว ตอนนี้มันจะเป็นอีกลายหนึ่งที่เป็นลายยอดฮิตของปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ แล้วที่ประกาศออกมาใหม่เนี่ย ผมก็ยังไม่เห็นว่ามันจะมีลายไหนที่ มีสีสันที่เร้าใจเท่าใบนี้เลย ใบนี้คือ Winter Test สองพันสิบเก้า นะครับ อืม ศิลปะอิตาลีดีไซน์เนาะ มันอิตาลีอ่ะ เราบอกแค่นี้มันอิตาลีอ่ะ ใบเนี้ย ดูนะ ใบนี้เป็นหมวกมือสอง ไม่ใช่หมวกมือหนึ่งนะครับ ถ้ามือหนึ่งป้ายมันต้องห้อย แต่ใบนี้ป้ายมันไม่ห้อยแล้ว ใบนี้ลูกค้าซื้อไป จากเรานะครับ ใส่หนึ่งครั้ง อืม แล้วที่สำคัญนะครับ ใบนี้ wrap แล้วทั้งใบ wrap ใสนะครับ ฟิล์มที่ใช้ wrap เป็นฟิล์มชนิดเดียวกันกับ ที่ wrap อยู่บนซูเปอร์คาร์ เพราะฉะนั้นมันจะมีคำถามเกิดขึ้นครับ wrap แล้วมีผลอย่างไรกับหมวกบ้าง เราบอกเลย ข้อดีของเขาคือหมวกของคุณจะสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับ มันจะมีการต่อรอยต่อของมัน อันนี้อยู่ที่เรื่อง wrap อยู่นะ ยังไม่ไปที่คุณภาพหมวกนะ โอเค โอเค เนี่ย ข้อดีของเขา ก็มีสองข้อที่เราบอกไปเมื่อกี้ ข้อเสียครับ ครั้งแรกที่ผม wrap ผมคิดว่าเขามีข้อเสีย เพราะว่าเขาทำให้ผมเสียเงิน หมวกใบหนึ่ง wrap อยู่ประมาณ สามพัน กว่าบาท ซึ่ง สามพัน กว่าบาทเป็นราคาที่ค่อนข้างสูงนะครับ สำหรับผมนะ ผมยังคิดว่ามันสูงเลย แต่มันมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งอะครับ ผมขอแชร์ให้ฟังก็คือเราไป ขี่รถออกทริปกับเพื่อน เราใส่บลูทูธ เราอินเตอร์คอมคุยกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไป เอ่อ เรื่องบลูทูธถ้ามีท่านใดสงสัย เดี๋ยวเราจะรีวิวให้อีกครั้งหนึ่งว่าทำไมเราถึงเลือกใช้ในตัวนี้ เอ่อ เพื่อนโดนหินดีดจากคันหน้า ดังโป้งเลย แล้วหมวกใบนั้นเป็นหมวก Airline อาร์ ซี นะครับ เพื่อนไม่ได้ wrap คุณเชื่อไหมว่าเสียงมันเข้ามาในบลูทูธเราให้ได้ยินเลยอะ เราแบบเสียงมันจะดังขนาดนั้นเลยเหรอวะ ใช่เหรอวะ เราเลยถามเจ้าตัวเขาบอกว่าใช่พี่ เสียงมันเป็นเสียงหินดีดขึ้นมาจริงๆ หมวก อาร์ ซี ใบละแสนนะครับ wrap ไว้ สามพันห้าร้อย ไม่ wrap เพื่อนบอกว่าโอเค ซื้อมาใช้งานเราไม่ wrap หรอก โอเค ทีนี้ หมวกมันเป็นรอย เราไม่สามารถที่จะควบคุมค่าใช้จ่าย หรือ ย้อนกลับไปไม่ให้หินดีดได้ นะครับ สามพันห้าร้อย บาท มันสามารถจะควบคุมรอยไม่ให้เกิดขึ้น แล้วให้มาเป็นรอยที่ตัวฟิล์มแทน บางคนจะเรียกวิธีนี้ว่าเป็นวิธีควบคุมค่าใช้จ่าย เราสามารถจะคำนวณค่าใช้จ่ายได้ว่าเราจะจ่ายแค่เนี้ย สามพันห้าร้อย กับหมวกใบเนี้ย ซื้อไป สี่หมื่นสามพัน นะครับ เอามากลับมาขายราคามันจะอยู่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน สามหมื่นหกพัน ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างตึง แต่คุณได้หมวกมือหนึ่งเอ้ยสภาพมือหนึ่งนะครับ มือสองแต่เป็นสภาพมือหนึ่งเพราะเขา wrap มาแล้ว เขาจะไม่บวกใดๆเพิ่มกับคุณนะครับ ตรงนี้เขาถือว่าแถมให้ลูกค้าท่านต่อไปนะครับ แล้วก็ ถ้าคุณ ไม่ wrap แผลที่มันเกิดขึ้น มัน after แผลหลังจากแผลเนี่ย มันคือความเสียหาย มันไม่ใช่แค่เสียเงินแล้วครับ มันเสียของรัก มันเสีย อะไรอ่ะ คือถ้าเราจะทำให้มันกลับมาเหมือนเดิม มันก็มีอีกวิธีหนึ่งก็คือซ่อม เขาก็จะเรียกกันว่าหมวกเก็บงาน แบ่งออกนะ นี่นี่คือหมวกที่สภาพดี นี่คือหมวกเก็บงาน มันควบคุมอะไรไม่ได้เลยสำหรับตรงนี้ มันไม่ใช่เสียแค่ สามพันห้าร้อย บาท แต่มันจะกลายเป็นเสียของรักราคา หนึ่งแสน บาท หรือราคา สี่หมื่นสามพัน ตรงนี้ก็แล้วแต่คุณจะเลือกเอา คุณก็ต้องลองดูครับ มันเป็นการควบคุมค่าใช้จ่าย เราบอกได้แค่เพียงเท่านี้ ไม่บังคับครับ แต่ถ้าใครเอาหมวกที่ wrap แล้วมาขายให้เรา หรือเป็นของลูกค้าเก่าที่ผ่านการ wrap จากเราไป ผมบอกเลยว่าราคาดีทุกใบแน่นอน คุณลองดูนะ เพราะว่าลูกค้าท่านต่อไปรับไป happy แน่นอน โอเค มาถึงใบนี้ ใบนี้เป็นหมวกมือสอง Winter Test สองพันสิบเก้า ไซส์ L รอบศีรษะ ห้าสิบเก้า หกสิบ นะครับ เป็น Limited สามพัน ใบทั่วโลกนะ ใบนี้เลข หนึ่ง สี่ สาม แปด ไม่ต้องเอาไปแทงหวย มาซื้อหมวกครับ อ่ะ ให้ดูรอบๆ ใบนี้มันสภาพ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันไร้ตำหนิอ่ะ เจ้าของมีหมวกหลายใบด้วยแหละ แล้วล่าสุดที่ขายใบนี้ไปก็น่าจะไปจบที่ อาร์ ซี ตอนนี้กำลังให้ผมหา อาร์ ซี ให้อยู่ Airline อาร์ ซี หรือว่า เอส อาร์ ซี เนี่ยแหละ ใบนี้เป็นหมวกที่ wrap มาแล้วนะครับ wrap ยันสปอยเลอร์นะ ชิลเราก็สามารถจะ wrap ได้แต่ว่าท่านนี้ไม่ได้ wrap เพราะว่าเขาใช้ชิลแต่ง เขาใช้ชิลอีกอันนึง เขาบอกว่าเอ่อถ้าจะ wrap ชิลเขาขอซื้อชิลใหม่เลยดีกว่า เพราะว่าค่า wrap ชิลชิ้นหนึ่งของเราที่ทำออกไปเนี่ยจะเป็นฟิล์มคนละตัวนะ แค่ชิลโดยเฉพาะเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย บาท แต่เป็นฟิล์มที่ คุณสมบัติต้องดีกว่าตัวนี้ เพราะว่ามันเป็นในเรื่องของมุมมอง เราจะไม่ให้มุมมองมันหลอกตา เพราะฉะนั้นฟิล์มอ่ะมันจะบางกว่านี้อีก แต่มันช่วย protect ได้ ส่วนมากที่จะ wrap อะครับเขาจะ wrap ในไอชิลที่ตัวพิเศษอย่างเช่น ชิวประหลอดสีแดงของ Speciale หรือว่าพวกเจ็ดสิบปีอย่างเงี้ยเขาจะ wrap กัน ถ้าชิวธรรมดาธรรมดาที่สาสามารถซื้อได้อันละสามสี่พันเขาก็ไม่ค่อย wrap หรอกเพราะว่าถ้ามันพังหรือว่ามันหรือว่ามันมีรอยเยอะๆเขาก็เปลี่ยนเขาก็เอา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 อันที่มีรอยอ่ะขายมือสองในราคาที่ use ได้อีกนะครับ ของพวกนี้ซื้อแล้วมันไม่ใช่ศูนย์เปล่า มันมันมันยังมันวันวันนี้เราจ่ายเงินไปเท่านี้เราจ่ายเงินไปสี่หมื่นวันหน้าเรายังกำเงินกลับมาสามหมื่นได้มันเป็นแค่ราคาเช่าใช้เท่านั้นนะครับ อืมใบนี้ก็ full box นะครับ มันสวยสุด ผมก็มีเก็บไว้ใบหนึ่งหมวกหยอดกาวด้วย อืมเอกลักษณ์ของเขาก็ยังอยู่ครบอะครับแต่ต้องมองดีๆนะศิลปะตัวนี้เขาก็ค่อนข้างที่จะซ่อน ซ่อนซ่อนไว้หมวกกันน็อกมันไม่ได้เป็นแค่อุปกรณ์ safety อย่างเดียวแต่มันบางคนเขาให้นิยามว่าเราซื้องานศิลปะครับเท่าไหร่ก็ได้บางคนเขาอย่างนี้บางคนเขาซื้อมาเพื่อการใช้งานมันก็ต้องดูว่าเขามีจุดประสงค์อะไรในการซื้อ ใบนี้มันจะมี sun มี moon อยู่ตรงด้านนี้นะครับ สีสันของเขาเนี่ยมันเอกลักษณ์จริงๆนะเหลืองลอสซี่เนี่ยเราเราเราจะเรียกว่าเหลืองลอสซี่นะสีมันออกเหลืองเหลืองลอสซี่เนี่ยมันทำได้ที่เดียวหมวกครับถ้ามีการซ่อมอะครับยังไงมันก็ไม่เหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ สีเนี้ยมันผสมยากสีนี้มันไม่ได้มีขายทั่วไปนะครับมันเป็นสีที่มีเอกลักษณ์ของทางโรงงานเขา โอเคสมบูรณ์นะครับใบเนี้ยไร้ริ้วรอยอ่ะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ราคา สามหมื่น กว่าบาทประมาณ สามหมื่นห้าพัน มั้งผมเปิดขายอยู่ยังไงเดี๋ยวผมลง detail ไว้ให้แล้วกันว่าผมขายอยู่เท่าไหร่แต่คุณลูกค้าดูคลิปนี้แล้วคุณลูกค้าก็ลองพิจารณาดูนะครับผมว่าใบนี้แม่งแม่งคุ้ม อืม มันคุ้มตรงเรา wrap มาแล้วนี่แหละนะครับภายในก็โอเคมันใช้งานแค่หนึ่งครั้งเองแล้วใช้งานหนึ่งครั้งเนี่ยไม่ได้ออกทริปนะขี่เล่น อืม โอเค งั้นวันนี้เรา รีวิวเท่านี้พอแล้วแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรฝากติดตามไว้ด้วยแล้วกันแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับสำหรับ ผู้ที่อยากรู้เกี่ยวกับข่าวสารของ ในเพจเรามีมีการขายมีการเปิดขายตัวไหนบ้างนะครับแล้วก็ ข่าวสารในเรื่องของการอัปเดตต่างๆทางอิตาลีเขาอัปเดตอะไรมาบ้างทางแบรนด์ไหนเขาอัปเดตอะไรมาบ้างเราก็จะพยายามให้ ให้ให้ให้อะไรอ่ะก็คือให้ in time ในเวลานั้นนะครับนะยังไงเราฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับวันนี้จบเท่านี้นะสวัสดีครับ